Yeah. ฮะ ฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop เหรอ Everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จักเกตโต้ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop เหรอ Everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จักเกตโต้ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยอะไรกันวะไอ้สัตว์ไม่มีคลาสมึงไม่มีสักพวกเด็กวัดชอบเดินมาดักทำเด็กฮิปฮอปเดินไม่ถนัดอวดอวยกันเกินไปหนักอวดรวยอวดแต่ธนบัตรดูโลโลแล้วในแม่งใช่เหมือนเศรษฐีใหม่ที่ไร้ระดับถ้าว่าเสี่ยวมึงไม่ต้องวีนเที่ยวมันลื่นมึงไม่ต้องปีนช่วยอะไรผมอยากได้ใหม่ช่วยรีบรีบไปให้ไกลสักทีกับพวกกูไม่ต้องสกรีนอยู่แค่กูไม่ต้องลีนหยิบเลยเพื่อนถุงไม่ต้องปีนพาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีนหลบไปดีไอ้สัตว์พวกเอื้อยเป็นเสี่ยวออกไปจากเลนทำเพลงเอาใจแว้นใส่
First blood.
auto-tune พวกแม่งอย่าง lame ย้อนไปสิบปีก่อนสไตล์มึงชั้นต่ำ that's a shame คิดว่าใหม่เรดบีทเขาทำมาก่อนไอสัตว์ the same กูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่ทำเงินจากเพลง ไม่ใช่ฝ่ายธรรมะกูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เณร มึงคงคิดว่าหล่อถ้าไม่ได้พ่อมึงก็แค่เดนไอ้พวกกระจอกที่บอกจะไล่กูออกไปจากเกมอ๋อฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop เหรอ Everybody try to be that hustler ฮอตเหรอเต้าที่อยู่ ฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop เหรอ Everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จักเกตโต้ที่อยู่ในบล็อกเหรอ พูดไปแม่งก็เหนื่อยที่มึงทำปล่อยแม่งก็ป่วยแม่งคงคิดว่ามันเท่ จะเย่ย่อกันลงไปที่ว่าเรา นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยคนเรารั้นกันหมดไอ้น้องมึงมันแว้นจัง อยากจะแทนจังวะไอ้น้องพวกมึงมันจังหวะเที่ยวก็เอาแต่ฟ้องเล่นหูเล่นตาจังหวะเดินเพื่อนไม่เน้นกูเน้นแต่ท้องมึงอาจจะเห็นกูเมาแต่พร้อมทำพ่อทำพ่อมึงเหรอทำแล้วทำพ่อมึงเหรอ
First blood.
พ่อมึงเหรอทำให้ควันดำทำพ่อมึงเหรอไฟเลี้ยวพังทำพ่อมึงเหรอโชว์พลังทำพ่อมึงเหรอไม่ยอมฟังคำพ่อมึงเหรอมึงไม่น้อมนำคำพ่อมึงเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop เหรอ Everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จักเกตโต้ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอโดนกันไปกี่ช็อตพวกนายเป็นฮอตเหรอฮอตเหรอถ้าเป็นไม่รู้จักก็ give a fuck เหรอช็อกเหรอไอ้ที่เกิดในมือเมื่อกี้คือป๊อกเหรอ
First blood.
Yo, yo, this is sound of the King, King Music. I, I, hi, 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 hi. This is sound number one, number one. Mop, mop, mop. Uh. โยปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบเป็นผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที เอาสติไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีตบปากจะได้จบจับตบแบบประกบตบตบจะได้จบกบเรื่องที่ไม่จบใครหลับใครสลบเลือดลบใครจะหลบตอนจบใครเป็นศพตายอย่างเกียรติหรือว่ากบจับแม่งมาตบหมดกูตบเช็ดเช็ดตบผสมแสลงกูตั้งตบตรงหน้าเน็ตเมียมึงกูตบอยู่ก็เพราะว่าที่โซเวตบตูดที่มันขาวๆเอาให้น้องน้ำตาเล็ดโอ้เย็ดตบตีนและกูตบเป็นยันเช้าตบหัวไม่ราวยาวลงไปยันเท้าตบเป็นยันยาวตบตรงที่ลาดพร้าวตบยันลาดยาวตบต่อที่ทาวอินทาวตบแม่งที่หัวตบแม่งที่หัวเข็มขัดตบยันรองเท้าตบพวกเด็กที่อ่อนหัดตบพวกที่อ่อนจัดตบพวกที่ปากจัดตบก็เพราะว่ากูไม่รู้จักมึงเลยสัตว์เอ้ยปากดีไอสัตว์อย่าปากดี
First blood.
ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที เอาสติไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบทีกูแค่กูกลับมากูก็ยังอยากจะจัดเที่ยพวกมึงมันยังกระจอกแป๊บเดียวกูแม่งกระแดกเรียบรวมกลุ่มมารุมด่าและพวกที่แอบอีกเพียบรับหลังมันใจกล้ามาตอนหน้าแม่งเงียบด่ากูมึงโดนแน่ด่าแม่นี่แน่นอนด่าเมียกูตบไปพ่อไปตั้งไปฟังตอนนอนพวกมามาเนี่ยก็ไม่ดีจะพิมพ์ที่ดีก็มึงบอลที่มาหมดไปฟังไอ้สัตว์มึงไม่ได้อยู่ในละครมากูก็จัดบางทีกูก็อัดไม่มีวันยอมให้มึงทำร้ายจนวันตายไอ้สัตว์มาเลยพร้อมจัดเตรียมยอมพร้อมสัตว์เอาแบบที่มึงนะมาร้ายกูก็จะร้ายให้กลับจำและสดับไม่มีใครยอมไม่ทำฟรีลองได้กูจัดต่อจากมึงในทันทีเอาแบบสติมึงสตันในทันทีมึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมไหนมาลองปากดีไอ้สัตว์อย่าปากดี ปากดีไอ้สัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอ้สัตว์ปากดี ปากดีไอ้สัตว์มาตบทีจะเอาสติไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบที
ตบมึงด้วยพระคุณและกูก็ตบมึงด้วยพระเดชตบมึงเอาง่ายๆเหมือนกับตัวร้ายที่ตบพระเอกตบมึงด้วยรองเท้าเหมือนตอนที่มาได้ตบพิเศษแตกเป็นเสี่ยงเลยไอสัตว์ถ้ามึง อยากจะวัดให้ดูที่เกรดเหล้าที่อยู่ในขวดเอาออกมาตบกันคนละนิด ตบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเป็นมลพิษตบอะไรก็ได้แต่อย่าตบเพื่อนแบบวิลสมิธจะตบคนแก่แบบเคร้อยล้านตบหญิงออกข่าวแบบวิลสมิธปลดแอกทั้งระบบพวกกูแหวกทุกขนบทีวีแตกทุกกระจกทำหน้ามึงแหกลุกตลกหากหยามมึงก็สบไม่ได้ถามมึงก็หลบหนึ่งสองสามมึงก็จบและนี่คือสารถึงกบฏความจริงมันยังห่างกับสิ่งที่คิดว่ามึงจะเป็นหญ้ามันอยู่ที่พื้นกูก็ไม่คิดว่ามึงจะเล็มมายังอยู่ในมือพวกมึงไม่ต้องมาแข่งตะเบงไอ้พวกยศใหญ่แล้วทำเป็นห้าวเดี๋ยวตบให้ดังให้แม่งกระเด็นเลยปาก
First blood.
ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี
ดีไอ้สัตว์อย่าปากดี
ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที จะเอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบที
First blood.
ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที คนแก่กูก็ตบจะเป็นเด็กกูก็ตบจะผู้หญิงกูก็ตบกูก็ตี ปากดีไอสัตว์อย่าปากดี ปากดีไอสัตว์มาตบที จะเอาส้นตีนไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องนี้มันจบที
Yeah, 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 yeah. Bangkok is right here. The fuck you talking about? Yeah, real ไม่ real แล้วเป็นควยอะไรอ่ะเกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอ่ะเดี่ยวไม่เดี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอ่ะใครจะเอี่ยวไม่เอี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอ่ะเพลงอย่างห่วยแล้วมึงอวยอะไรอ่ะพวกเฮงซวยมึงเป็นควยอะไรอ่ะตักแกะอย่างป่วยมึงเป็นควยอะไรอ่ะหัวควยมึงเป็นควยอะไรอ่ะ Everybody put your motherfucking hands up once again.
First blood.
It's P nine D in the lane เบื่อพวกที่ fake in the game หนึ่งเดือนปล่อยทีแล้วบอกวันวันทำแต่เพลง I know you not in the fame ปล่อยกี่เพลงออกมา soft and same. Hold your cup ready to the aim act เป็นบอสแค่ลูกกระจอก in the main ตอนกูสอนไอสัตว์มึงอย่าแทรกถ้าไม่เสือกคงไม่ชิบหายแต่แรกเดินดีๆเสียมาทุกกระแทกมึงก็รู้พี่น้องกูมีอยู่ทุกละแวกทำเป็นเก่ามีคมมีแฝกสุดท้ายเหงาในดงอีแอบเอาไหนใครบอกกูไม่มีแจกแต่แม่งแฝกชิบหายเสือกเหลือมีแจกเมียมึงบอกไหมแล้วเราถามที่ทีเดียวเท่าไหร่มาทำงานแล้วอยู่ไหนไหนทำงานที่ที่ไหนตรงใจสันดานหน้าทุกคนมีดี เงินไม่ได้มีไว้ให้กดอยากได้อะไรอย่าเอาไปให้หมดไอ้สัตว์ก็ฟังเพลงฟังจะได้จบเยี่ยเดียวไม่เกี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอ่ะ
skill cooldown อยู่
เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอ่ะเดี่ยวไม่เดี่ยวเป็นควยอะไรอ่ะใครจะเอี่ยวไม่เอี่ยวแล้วเป็นควยอะไรอ่ะเพลงอย่างห่วยแล้วมึงอวยอะไรอ่ะพวกเฮงซวยไม่เป็นควยอะไรอ่ะตักกะอย่างป่วยมึงเป็นควยอะไรอ่ะพวกหัวควยมึงเป็นควยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮียแต่กูว่าถ้าเกิดตอนนี้ด่าพวกมึงไปแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยสัตว์เห็นบ้านการเมืองแม่งกำลังไม่ดีเว้ยเดี๋ยวน้องๆเขาแม่งก็ไม่พอใจเอางี้ดีกว่า
First blood.
โย่ อยากให้นายกค่อยๆพูด ประชาชนผอมค่อยๆสู้ทำเป็นแอคแม่งไม่ค่อยพูด อยากจะตียีหน้าแล้วก็ค่อยๆสู้คุยอะไรอ่ะไปยุดประวิตรฟังประชาชนกันสักกันนิดแค่ออกมาเตือนให้ ให้จุดให้คิดเสือกยิงเป็นชุดในระยะประชิดเรียนสูงสูงเพื่อไปเป็นที่ข้าเอาลิ้นเลียตีนสมเพชร
First blood.
ที่อาวัคซีนกูไม่ฉีดกูอยากจะฉีดที่หน้า บอกเลิกทาสตั้งแต่ที่ห้าแม่งเอากันมั่วลูกผัวที่บ้าลักพาตัวกลางแดดที่จ้าข้าอยากได้บัลลังก์ตายจากที่ข้าเรื่องบนสวรรค์ในวิมานเรื่องราชาเข้าสู่นิพพาน ที่พูดนี่มันแค่นิทานไม่เชื่อว่าน้องคนใดจะจิตใจสุดพิการโกหกไปทั่วทุกทิศทาง ไม่สนใจพวกคำวิจารณ์เซ็นสัญญาเลือดยาวิการแล้วก็ให้ข่าวพอเพียงส่งสำเนียงเป็นนิยามย่อไม่ทำงานมึงเป็นควยอะไรอ่ะบำเหน็จบำนาญมึงเป็นควยอะไร
First blood.
มึงเป็นควยอะไรอ่ะรัฐบาลมึงเป็นควยอะไรอ่ะราชการมึงเป็นควยอะไรอ่ะนักร้องดารามึงเป็นควยอะไรอ่ะพระราชามึงเป็นควยอะไรอ่ะ The way I live, the way I ran, the way I hop, the way I jam, the way I fuck, the way I dance, the way I'm balling, the way I grind, the way I rap, the way I sang, the way I rock, the way I bang, the way I pop, the way I slang, the way I hustle, the way I am, the way I am.
The way I walk, the way I rise, the way I fall, the way I cry, the way I roll, the way I die, the way I ball, the way I wish, the way I pour, the way I rise, the way I fall, the way I cry, the way I
นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตหล่นจากที่สูงไปที่ต่ำใครจะคิด เจอเรื่องเหี้ยๆกู skip มีทั้งสว่างมีทั้งหรี่และก็ริบผ่านมาทั้งเป็นและก็ตาย ทางอันตรายกูไม่สนสักนิด เพลงนี้มาไว้ในสหายที่มันกระจาย I don't care who win the most smoking only with the phone in the post the whole the in the soul I know why they in the show but please get back into the road ไม่มีตังค์แต่ยังมีเสื้อใส่กว่าจะตายยังไม่รู้เมื่อไหร่แต่ที่รู้ทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ใครเกิดก่อนเรื่องเปลือกเรื่องไข่บุญและบาปไม่แค่เพื่อไทย พอมียศก็อยากให้เชื่อใจบอกว่าช่างหัวแม่งเหอะละครเรื่องใหม่ ในสังคมกูว่าป่วยกันหนัก ยกคำลวงเอาไว้เป็นคำหลัก ใครเป็นไพ่ก็โดนกำจัดแล้วก็อ้างไปเรื่อยว่าเป็นเวรกรรมสัตว์ เราแค่ตายกันตามลำดับแล้วแต่นิยามและก็คำจำกัดทำที่ซื่อแล้วก็ถือคำสัตย์ชีวิตหัวชิบหายไม่รู้ว่าใครกำกับ
The way I live, the way I ran, the way I hop, the way I jam, the way I fuck, the way I dance, the way I ball, the way I grind, the way I rap, the way I slang, the way I rock, the way I bang, the way I pop, the way I slang, the way I hustle, the way I am, the way I am.
ไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่งกูจะรอดหรือว่าตายแต่ที่รู้กูต้องไป
skill cooldown อยู่
จากนี้ไปมองไปว่าฟ้าไทยเตรียมตัวอาบน้ำสะสมไม่ต้องไปโทษใครทั้งนั้นเพราะมีแค่ฉันเพียงคนเดียวไม่สนว่าหวานหรือว่าขมขอแค่อย่าตายตายเพื่อคนอื่นถ้าหากมึงตายเพื่อตัวเองมึงอาจต้องตายวันละหนปลดปล่อยตัวเองไปให้เราอยู่แค่กลางๆมึงอย่าล่างมึงอย่าบนแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอากาศมันอ้าวมึงอย่าห้าวมึงอย่าลนกี่คำแตกต่างให้มัน
First blood.
เปิดเพลงฟังดูดิคำไม่อย่าง
The way I ran, the way I
Fuck the way I jam, the way I fuck, the way I dance, the way I ball it, the way I grind, the way I rap, the way I slang, the way I rock, the way I bang, the way I plot, the way I slang, the way I hustle, the way I am, the way I am.
First blood.